กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่เหมือนเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาเล่น map Roblox กันนั่นเองนะครับอยู่ผมใหม่นะครับวันนี้มากับพี่ดานะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเล่น
Tick tock.
map two player กันเช่นเคยนะครับหรือ map 2คนนะครับโดยที่เราจะมีโซ่นะครับแบบนี้เชื่อมต่อกันอยู่นะแล้วก็สามารถดึงกันได้แบบนี้นะครับผมนี่ก็ดึงกันมาแบบนี้เลย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับก็คือเราต้องผ่านขึ้นไปให้ถึงจุดยอดตรงนั้นให้ได้ครับหรือสูงที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะผ่านไปได้ขนาดไหนนะป่ะ let's go
Let's go
มาเลยตามมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดินมาเลยเดินมาเลยโหด่าน easy ครับ ขึ้นไป นำเลยเก่งเลยเออ
โอ้ ได้แค่ตรงเนี้ยแหละนำได้แค่ตรงเนี้ยแหละ
<laughs> ไปเลยชึบ ชึบ ชึบ ชึบชึบโอเคตรงนี้มี checkpoint ด้วยนะครับผมแบบนี้นะ
อ้าวเดินติด
โอเคขึ้นมาเร็ว
เดินติดอ่ะ
ขึ้นมา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา โอเคขึ้นมาตรงนี้ ชึบ ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับผมมาขึ้นบนตรงนี้เลย let's go
ไปครับ
ตื้อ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  ตอนนี้เขาก็จะมี progress บอกนะครับว่าเราถึงตรงไหนแล้วอะไรงี้เนาะตอนนี้ก็ 5% เองนะไปครับ
5%
5% กับ70 เมตรอะ
จะถึงไหมเนี่ย
ไป โหโคตรเซียนเลยวันนี้ไม่พลาดเลยนะ
แน่นอนพี่เรียนรู้มาเยอะ
นี่ครับก็โอ้โหทางขึ้น แม่งอย่างเหี้ยเลยไป let's go
Let's go
ตรงนี้ต้องใส่จะมีคนพลาดอ่ะ คนพลาดอย่างแน่นอน
เอ้ยน้องอย่าบินน้องอย่าบิน
ไปมา อ้ายตก ชึบชึบเร็วเข้าเดเฮ้ยอย่าช้าอย่าช้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ารีบน้อง
เร็ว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 
น้องอย่ารีบน้องอย่ารีบ
เอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ไต่มาไต่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า
ไต่มาสิอย่าตกอย่าตกโอเค
ไปโอ้โห
เอ้า มีคนนึงสวัสดีนายทำไรน่ะ
เฮ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีนายทำอะไรน่ะเอ้าเพื่อนนายตกอยู่ข้างล่างแล้วสมน้ำหน้าเราไปก่อนนะฮ่าฮ่า
เฮ้ยอย่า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 อ้า
ดึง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 
ไม่ต้องไปว่าเขาเลยอ่ะ ส่งเลย
ดึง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 
แล้วทำไมติดไปอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่นี่โอ้มี checkpoint มี checkpoint แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะ
พี่ครับผมติดครับ
ดึงดึงดึงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว โอเค โอ้ยไป let's go ไปกันต่ออันนี้เธอต้องขึ้นเหมือนเดิม ขึ้นเอ้า
ไม่ได้
ดึงเขาขึ้นมาดึงเขาขึ้นไป โอ้ยไอ้เหี้ยท่าดึงมันเหี้ยมากเลยปล่อยปล่อยเขาโอเคขึ้นพร้อมกัน จุ๊บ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 โหโคตรเซียนอ่ะไม่พลาดเลยอ่ะเอ้ยไอ้คู่นี้มันมาก่อนเราได้ไงวะ
เฮ้ย
โปเหรอ
ไม่ ไม่หรอกมั้งเฮ้ยพี่ผมตกพี่ พี่ครับผมเหยียบไม่ได้
โอ้ดึงเข้าไปเล
ไม่ได้
ย แป๊บเดียวเดียวครับแป๊บเดียว
นะ
มาปล่อยปล่อยปล่อย ชึบเอ้าเธอดึงเขาทำไมอ่ะ
โอ้ขอโทษ
เอาเราอะไร
โอ้ย โอ้ย
อ่ะฮะ
เอายังอันนี้คือ
ขึ้นไปแล้ว เอา
โอ้
ดึงเขาอีกแล้วอ่ะ
ยกดผิดอีกแล้ว
โอ้จะผ่านไหมเนี่ย ตรงนี้ดึงแม่งเลย นี่แหละ
อันนี้เธอต้องดึงจริงเพราะว่าเขาข้ามไม่ได
ไหนไห้นไปนี่ไปบ้างดินี่ไปบ้างไปนี่บ้างนะเข้าไปเลย ว้า <laughs> ทำไมเธอเดินผ่านสีม่วงได้อ่ะ
ไม่รู้
เอ้า อะไรวะ เอารีบไปไหนแล้วเธอจะกดค้างทำไมอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไปแล้ว
วิ
วิ อ้าว ตกได้ยังไงเนี่ยพื้นที่เยอะแยะ มา
ได้แล้วไปไหนต่อ
หนึ่งสองสาม ชึบ ขึ้นมาแล้ว
อ้าวทำไมฉันติไปอย่างเงี้ยล่ะ
เอาก็ไม่โดดขึ้นมาเองอ่ะ
ก็มันโดดไม่ได้อ่ะ
โดดถึง
ดูดิโอ้โหดูตัวดิสภาพแบบ
ไปโดดไปเลย ดึงไปด้วย โดดขึ้นไปเลยดึงไปด้วย นั่นแหละ เอา ทำไม โดดอย่างนั้นอ่ะ
ขอโทษที โทษที
อ่ะฮะ
ได้ยัง
ได้แล้วไป ชึบระวังพื้นลื่นนะ มันมีพื้นลื่นแล้วตอนเนี้ย
ปึ๊บ
ชึบ
ปึ๊บ
ขึ้นมาได้ไหม ไปเลยอึบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อึบอึบเร็ว
ปึ๊บ
<laughs> เออแค่นั้นแหละ
ไปไหนอ่ะ
ทางนี้ไงเนี่ยเราต้องขึ้นไปชั้นสูงที่สุดเนี่ย
อ๋อ
ไป
เฮ้ยสีฟ้าคืออะไรอ่ะ
ชึบ ลื่นไง
อ๋อ
ลื่นชึบ ชึบ
เฮ้ย
นี่ไงปีนขึ้นมา ปีนได้ไหมโอเค เอา ตกได้ยังไง
มันร่วง
ชึบค่อยๆค่อยๆไปเอ้ยเบรก โอ้นี้มันไม่ยากหรอกชึบ มา ถึงยังถึงแล้ว ค่อยๆไป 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 ชึบเอ้ยติดอะไรวะ โอ้ยเอาดึงไว้ ขึ้นไป
มันขึ้นไม่เห็นได้เลย
ขึ้นไปเลยขึ้นไปอย่าตก อะไรอ่ะ
เอ้า
อุตส่าห์ขึ้นไปตั้งสูงเธอผลักเขาอ่ะ โอ้เธอผลักเขาทำไม
ไม่ได้พา
เธอผลักเขาเอ้า
เอ้าเฮ้ย
กดทำไม
โอ้ยกดผิดอีกแล้ว
โอ้ย ได้มาแล้วโอเคมี checkpoint แล้ว
เฮ้
เฮ้
ย
ยอย่างไรก็มี checkpoint เอ้า ตกไปได้ยังไงวะ อะไรอ่ะตกไปได้ยังไงอ่ะเดินตามมาเดินมาเร็ว ชึบไปเลย อันนี้ต้องสลับกัน ได้ไหม
ได้แล้ว
อึ๊บ checkpoint ก่อนเลยเพื่อความชัวร์
นะ นึง
โอเคอันนี้โอ้อันนี้มีเลเซอร์อยู่ด้านล่างต้องระวังนะ เดี๋ยว
อ๋อ
รอก่อน รอมันลงไปก่อน
พี่เดินนำเลยครับพี่เดินนำเลย
ค่อยลงไป รอมันลงไปก่อนรอมันก่อน ไปแล้ว เร็ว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 อ้า
เออลื่นอ่ะ
เกือบตก อันนี้อ่ะอ๋อลงมาได้อยู่ลงมาลงมาลงมา
เร็วเร็ว ลื่นอ่ะ
โอเคเดินลงมา
ปึ๊บ
เอียดเบรก มาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเร็ว อ่ะฮะอันนี้ มาเฮ้ยตรงนั้นมีคนโดดเต็มเลยมันกำลังตามเรามาแล้วมาอะไรเรานำอยู่อีกไกล มาครับโดดขึ้นมา
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
โอเค
มาได้อ้าลื่นลื่น
เอ้า อันนี้ต้องโดดเองละกะระยะก่อน1 2 3ไป
อ้า
เอ้า อะไรอ่ะโอ้โหพื้นที่แบบยืนได้ประมาณเป็นพันคนยังตกเอง มานะโอ้ในนี้นี่ก็ดึงไปแล้วกันนะเดินแล้ว
โอ้โหแกทำฉันเป็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
เอา
ตอนนี้ เป็นหมาแล้วอ่ะ
ดึงไว้เลยดึงไว้
เลิศเก
นี่ไงถึงแล้วโอิ้อย่างง่ายอ่ะ
นโอ้โห
ไปดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ครับดึงไว้แล้วค่อยๆเดิน ดึงไว้
แก
นี่ไงขึ้นมาแล้วมาตรงนี้ตรงนี้ นี่มี shop ด้วยไม่เอาเสียตังค์ไม่ชอบ มาตรงนี้เร็วเอ้า
เอ้า
ทำไมตกอ่ะ ทำไมตกได้ไง ชึบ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 ดึงไว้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 
ขอบคุณมาก
ชึบชึบอ๋อนี่ต้องตาเธอแล้วเธอต้องทำมั่ง
ทำไงอ่ะ
อ๋อทำเหมือนที่เขาทำเมื่อกี้นี้ไง ดึงไว้ดึงไว้ด้วย ดึงไว้ แล้วก็เดินไป นั่นแหละนั่นแหละเดินไปเดินไปค่อยๆนะระวังตก
อันนี้คือ
ค่อยๆระวังตกไง ระวังตกระวังตกดึงไว้ด้วยดิเดี๋ยวตก
E ใช่ไหม
ดึงไว้แล้วก็ค่อยเดิน
เออเอา
แล้วค่อยเดิน แล้วค่อยเดินไปเดินไปเร็ว
มันเดินไม่ได้
เดินไปเร็ว ไม่ไหวแล้วเอาค่อยตรงเตง เดินได้แล้วแหละเดินได้แล้วโอเค รอสักทีหนึ่งขึ้นไปด้วย ระบบการดึงโคตรสมจริง โอ้ชีวิตโอ้ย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  ขึ้นไม่ได้เลย
เฮ้ยเอ้ย
อย่าโดดดิ
เชี่ย เชี่ย เอ้าไอ้เชี่ยเอ้
เอาจะโดดทำไม
ย ไม่ได้โดนจะเดินริมๆโอ้ย
โอ้
เอา
โอเคครับตอนนี้ถึงแล้วนะโอ้กว่าจะถึงไปแล้ว เดี๋ยวเข้ามา
โอ้ยดูดิ
โอเคได้แล้ว let's go มาทางนี้เอ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยอ้าวสวัสดีน้อง สวัสดีครับผมอันนี้ต้องขึ้นไปเองแล้วก็ดึงขึ้นมา ปึ๊บเขาเปิดไมค์คุยกันด้วยว่ะแต่เราไม่อยากได้ยิน
อืม
ตืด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 โอเค อันนี้เธอขึ้นไป เดินขึ้นไปดึงเขาขึ้นไปด้วยนะ โอเค ขึ้นไปเร็วอึ๊บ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 โอ้ โดดปุ๊บ ชึบโอ้ยผ่านแล้ว ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โดด3 อันเองไป
3 วันเอง
ไปเลย
แกพูดงี้ได้ไง
ทำได้ ทำได้ โดดไป ชึบนั่นแหละไปเลย ชึบ อ้า เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ค่อยๆดีค่อยๆเล็ง ค่อยๆเล็งแหละค่อยๆไป นั่นแหละอันสุดท้าย
เอ้าทำไมอันสุดท้ายมันไม่ไปวะ
ไม่ต้องดึงเราไปด้วยไงดึงไปด้วยนะ ดึงไป โอเคค่อยๆโดด ค่อยๆโดดอ้า อ้า รีบโดดไปไหน ยังไม่ขึ้นไปเลย
เอ้า
เอ้ารอดเฉยเลยอะไรวะ โอเค ไปเดี๋ยวเขาไปนำไปก่อนชึบตอนนี้มี checkpoint แล้วไปแล้วนะเขาดึงเธอไว้อยู่ไม่ต้องกลัวตก เฮ้ยไปครับ let's go อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นลอยตัวเว้ยเธอระวังนะระวังตกค่อยๆค่อยๆโดดปั๊บดึงไว้ <laughs> อันนี้เธอจะต้องแบบว่าค่อยๆไปรู้ป่ะ มันจะต้องเขาเรียกว่าลอยตัวแล้วก็ไปถึงตรงนู้น ไปเนี่ยมันจะลอยได้ ฟืบ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาบนสีขาวแล้วค่อยๆเดินหน้าค่อยๆเดินหน้าไป ไม่ตกไม่ตกค่อยๆเดินหน้าไปชึบโอเคอ้าตกช่วยด้วย เออ รอดละ ไปครับไปกันต่อ ชึบชึบชึบ ชึบ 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 อันนี้ นั่นแหละ อ้า
ตกล่อง
ไม่เป็นไรเราไปอ้า เดี๋ยวนะ ขึ้นมาสีฟ้าสิวะ ดึงขึ้นดิดึงขึ้น อ้าเดี๋ยวนะมันไกลมาถึงจะถึงเนี่ย ได้อยู่เดี๋ยวเธอทำเธอแข็งใจไว้นะ เขากำลังถึงแล้วโอเค ถึงแล้วเธอระวังระวัง อันนี้มันเป็นหนามเว้ย เราต้องค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไปเธออย่าเพิ่งขึ้นมานะใจเย็นใจเย็น เธอขึ้นมาเร็ว ปึ๊บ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 จ้าระวังนะเธอว้า
อ๋อ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไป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 พร้อมนะพร้อมกันเดินไปปุ๊บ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 เป๊ก โอ้ ปุ๊บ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 มี checkpoint oh my god รอแล้วไปเร็วตื้อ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 เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย มันหมดเวลา อ้า
อ้า ดึงเขาดึงไปแล้วเขาดึงไปแล้วไม่ต้องกลัว
ดึงไปไหนอะไปไหนอะ
ไม่รู้อะไปไหนต่อวะ
ไปไหนอะ
เดี๋ยวสีเขียวสีเขียวสีเขียว
ไอ้เหี้ยมันไม่ถึงสีเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งเธอถึงไหมเขาดึงไว้อยู่
แป๊บนึง
เธอเดี๋ยวเดี๋ยวเขาปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยแล้วเธอถึงไหม
ถึงแล้ว
โอเคโอเคโอเคโอ้
อ๋อโซ่ติดไปข้างบนอะ
เอา เอาไปไงอันเนี้ยอันนี้คือยังไงวะฮะ
ฮะเอา
ฮะ
เอา
เอ้า
ฮะ
อะ
อ๋อ
อ๋อดึงไว้โอเค
เออ
โอ้ยเหี้ยหัวใจกูจะวาย
เหี้ยงงไปหมดเลย
เฮ้ยตอนนี้เรานำที่สุดเลยนะเธอ
จริงปะ
จริงขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหมุนค่อยๆมาขึ้นมาเร็วเรายืนตรงกลางไว้
เย่ อ้า
โอเคยืนตรงกลางไว้ยืนตรงกลางอย่าเพิ่งยืนตรงกลางยังไม่เป็นไร ปุ๊บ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 จุ๊บ
ฮะ
เดินมา เออนั่นแหละอันนี้ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ชุบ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  อ้า ไม่เป็นไรก็มีเขาอยู่ อันนี้ยืนตรงกลางตรงกลางนิ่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 งจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้เออรอแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บดึงดึงดึงเลย
เอาเอาเอาโอ้
เดี๋ยวเขาดึงเองเดี๋ยวเขาดึงเอง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เชี่ยโคตรแบกอ่ะ
เอ้ย อ้ายอุ้ยรอดได้ไงวะโอ้โห อ้าวเธอขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ใช่ชื่อ
เธอนำไปนำไปบ้างไป
เร็ว
ไปความหวังที่เธอแล้วไปเร็ว
เร็ว
อ้า ตุ๊บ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 เออรอดอยู่ มาเลยมาเลย มาเลยเออ ลุกขึ้นมานี่คือจะจบอย่างว่าโอ้โห
ไอ้เหี้ย
อ้าวโอ้ ดึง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  เอาดึงไปเลย ตื้อตื้อตื้อ
เออ
ตื้อเอา
เจ๊พลอยอยู่ไหนนะเจ๊พลอยอยู่ไหน
ยังไม่รู้อยู่ไหนอ่ะลาก่อนครับทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามาไกลน่าจะเกินครึ่งทางแล้วตัวโหดูข้างบนดิเธอโอ้ยแม่งเยอะเกินไม่ไหวครับไม่ไหวแล้วตอนนี้คลิปก
จะเล่นถึงไห็มเนี่ย
คลิปมานานแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบพวกเราสองคนก็น่ากด Like กด subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะครับคลิปหน้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับเดี๋ยวเราพวกเรามาเล่นกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับมีคลิปที่ธีมเกมผีนะครับได้นัดไว้แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับเจอกันจ้า